วัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจมื้อนี้มาหาแม่ แม่ว่าพี่ดาวพ่อนี่ล่ะว่าซั่น
เอา สวัสดีค่ะ
บ่ได้พ้อกันโดนเติบแล้วค่ะ
แม่น
จนว่ามีงานเนาะแม่เนาะ
ต่างคนต่างมีงานปีไก่จำพอกันดูเพราะว่าปีไก่นี่
แม่น
มันเป็นช่วงช่วงพักโรคระบาดเนาะ
อ้าคืออันเป็นตาแซ่บแท้แม่
เอาซิมเบิ่งในอีหล่าแม่เกียงว่าหั่นซิมมันก็น่าแซ่บบ่
เด้ อันนี้ฝีมือแม่ไฟเด้อบ่แม่นฝีมือสิดาพรค่ะบ่ได้พ้อกันโดนแล้วมาเฮ็ดแนวกินสู่กันกินจ้ะ
ค่ะ แกงเห็ดค่ะ
อ้ายแซ่บแซ่บอีหลีแม่หอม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 
ติ แซ่บอีหลีบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ
แม่นแซ่บแซ่บแซ่บ
มื้อใดสิพาแม่ไปหาเก็บเห็ดหั่นนี่
กัดอีกจักสองสามมือ
เห็ดป่าแถวบ้านเฮานี่ออกไปเขาเจ้าว่าจั่งใดแหน่
ออกไปอ้ายก็สิบ่เริ่มออกแล้วบ่แต่ว่าหนูก็ยังบ่รู้ว่ามันออกไปแม่
เอายายเจ้ากับอ้ายมาหยัง
ฮะ ฮะ
ข่อยบ่ได้เอิ้นเจ้ากับอ้ายมากินข้าวดิ
อยากเหรอแม่ข่อยเอิ้นข่อยมาเนาะข่อยก็มาจ้ะ
เออแม่น
ตานาย
มากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ
แม่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
อัน
เอา
นี่ตำบักหุ่งพี่น้อง
พอปรุงแล้วล่ะ
บ่งรแม่
ปรุงไปซะมันน้ำสิบก มันสิเค็มโพด
แม่นมันสิอันอันนั้นมีตำบักหุ่งแล้วก็สิอันอันนั้นหน่อไม้มึงพี่น้องมึงหน่อไม้อันแม่ย่าเราไปหามาตั้งห้วย
ฝนตกก็เริ่มมีเนาะ
มันนี่สิตำบักหุ่งกับ
เว้าก็เว้าซะเตาเพิ่นดีดี
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แล้วก็ต้มหน่อไม้แล้วก็ต้ม <laughs> ทั้งแกงทั้งต้มค่ะ เอาเอาคักๆเลยมื้อนี้กะสร้างแต่ว่ามีหมูกินแซ่บคือเก่าบ่ได้เอิ้นกันมาแล้วจ้ามาตามกินเนาะ
ห่วยอยู่ใกล้ๆกันหนึ่งกินไอห่วยๆไปฮอดพุ่นถือกินก็มาโลดแล้วแต่ถ้าสิว่ามาตามกินติ
มาตำกินค่ะบอกหน่อไม้ไว้ได้กินกับตำบักหุ่ง
บ้านอยู่ใกล้ๆกันหนึ่งแหม
บ้านไกลกันบอกแม่มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ซุ่มนุ่มตุ่มนี่อันสาวเขียนแฟนเพจแม่ไฟทองแฟนเพจแล้วก็บ้านเลี้ยหน่อยค่ะ แล้วก็ธิดาพรมื้อนี้เจ็ดสิบบ่อยู่ค่ะ
เจ็ดสิเพิ่นไปกับลุงบ่อยเพิ่น
แต่ของเฮียนบ่อยู่
เอ๊ะเสือก็ลุงบ่อยค่ะอาจารย์เนื้อย่างสูตรตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้บ่ได้ปลาเดือข่อยทอดอันทอดปลาค่ะพี่น้องพี่กินกับตำบักหุ่ง
ตัว
ไปน้ำโขง
เห็นบ่ปลาแห้งปลาน้ำโขงเด้ค่ะอัน
บ่มันหกขีดของตัวนี้
ชนิดนี้ของธิดาพรเป็นปลาอันแม่ปลาห้วยหลวงค่ะ พี่น้องมึง
มันคนละอย่าง
เป็นตาแซ่บอยู่แล้วสอบเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
ไปเฮาไปกิน
ไปไปตำเถอะ
ไปตังเหนือ
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวเด้อผู้ใดนี่ <laughs> แม่ไฟ
มาเด้อจ้า
แม่ไฟ
มากินข้าวนำกันจ้า
มื้อนี้มีหมูกินข้าวค่ะ มากับมากินข้าวกับแม่ไฟตำบักหุ่งค่ะพี่น้องว่าแม่เดี๋ยวจิ้มมังกรหมู
อืม
<coughs> หวาน
แล้วไม่ไปได้ต่อกับผู้ยักษ์กัน
แปด
มีฮอดปลาทูยักษ์
ตำบักหุ่งคือเหลือเท่าแถว
ตำบักหุ่งแซ่บอีหลี
อืม
เพราะว่าบอกพุ่งว่าแสบไหมมัน
อืม
เสียอย่างเดียวแต่ว่าบักหุ่งอยากเหนียวจักหน่อย
หยาบ
อืม
เออบอกพุ่งหยาบเนาะไม่ไปเนาะ
บักหุ่งหมู่นั้นมันจั่งกรอบดีแม่หมู่ป้อมๆนั่นแหมบักหุ่งอิหยังหน่วยป้อมๆกรอบดีดี
ตำบักหุ่งแซ่บ
บอกพุ่งอันบอกพุ่งมันกรอบมันจะแสบได้มันหยาบ
บ่
นี่
พุ่งน่ะ
บัก